ขนมเลยล่ะ
สวัสดีจ้า ย่างเลาะสวน <laughs> ย่างเลาะสวน สวนหก นี่นะมาเบิ่งกล้วยนี่ มาเบิ่งกล้วยนี่ กล้วยกล้วยกล้วย นี่เครือหนึ่ง แล้วก็นี่อีกเครือหนึ่ง พาหมุนปลากล้วย เริ่มแก่แล้ว โอ้ย ลูกแม่ เพิ่นมาหาเสียงนายก อบต.
งานเลย
อิหยัง
เดี๋ยวสิเว้าไม่อยู่จะบาท ซื่อๆ
มีพัน
บอกแล้วจะกูมันมือมันเว้น
<laughs> บ้าติ กำลังนี่ มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
กรุงเทพผมแจ้งว่าฟ้ามืดมืด
ฮะ
ฟ้ามืดแห้งเลยเขาว่า
สามหมื่น
อืม
กู